ได้ปลามาครับนี่นะ
ปื๊ด
แม่เนื้อมันงามงามได้พี่น้องพอกำลังฟดพอดีครับพี่น้อง หนึ่งปลาโจกครับ
ช่วงนี้อาศัยดองตัว
ลอยแล้วครับ
ถึงใจ นี่เปิดเบิ่งระวังหัน สู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีมากินนึ่งปลาสมุนไพร ไม่แม่นบ่ลูกพ่อก็ว่ามองนี่ละสุดยอด อันถึงนา
โอ้ย ครับพ่อครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขคนครับ
พ่อแม่พร้อมได้ไหม
ได้ปลามาครับนี่นะ ปลาจะอันพ่อแอบ่าวแอลูดน้ำโขงครับพี่น้องเดี๋ยวเรายกโชว์เบิ่งเลย
บ้า ตัวใหญ่คักว่าพี่น้อง
ปื๊ด
น้อยเท่าน้อย
ปลาโจกครับพี่น้องแม่นได้นอลูกถืออยู่ได้นอ
บ่
แม่นครับพ่อครับ
เพิ่นว่าสนีละทางภาษาทางน้ำโขงเฮาพุ่นละปลาโจกครับมีแม่นปลาตะเพียนเด้อ
พอแล้ว
ปลานี้มันมีโนดพร้อมในลูกปลานี่นะ
อืม มีหนวดพร้อม ใส่หนวดมันครับพ่อครับ
แม่น นี่ดิ โนดจิ้มจังหน่อย
คันปลาตะเพียนบ่มีบ่เฒ่า
หนวดจิ้ม
ข้างละสองโนด
อืม
ถ้าปลาตะเพียนมันตัวยาวกว่านี้จังหน่อยอันนี้สั้นเลยครับปลุ่มอยู่ประมาณสองกิโลครับ
มันบ่อ้วนเนาะ
พอ
ปลาตัวนี้
พอ พอลองหันอีกทางหนึ่งมาเบิ่งนะครับ มัน
โอ้ด้านนี้บ่ลูก
แม่นครับพ่อ
ด้านนากินเลยแล้วเนี่ย
โอ้ย
เอาย้อยเสือสาดแน่มีเป็นเพื่อ
โอ้ นี่ครับผม
นี่แหละครับตัวปลาโจก
แล้วถืออีหยังนี่ลูก
อันบ่ฮู้คือกันเด้ครับแม่ครับ
แล้วพอดีกับซึ่งได้นี่เนาะพลังอยู่พี่น้องคุณนะ เอ็ดโคแล้วมีทันได้บังครับ มาบังสกลสนอ ได้ปางมีโท้งก็เลยแล้วมีขึ้นพ่อเอ็ดโคแล้วล่ะย่ายมักปลาในเด้อสนอ
<laughs> ปลาหมู่นี้นี่เฮ็ดส้มก็สิบ่ได้อยู่บ่ครับพ่อ
ได้รู้แต่ว่า
เฮา
อืม
เฮาเอ็ดมีเป็น
สิคั้นยาก
อืม
เขาเจ้า
เนื้อปลาคือจั่งปลาทับ ตับ ตะเพียนเนาะครับเนาะ
แม่นลูกแต่ว่าแซ่บกว่าเด้อ
แม่นบ่ครับพ่อครับ
เพราะว่าเคยเขาเคยกินรอบนึงแล้วเด้ตอนนั้นเบาแอเพิ่นได้เออมา
อ๋อ อันนี้น่ะแอะ
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแอลูกน้ำโขงเฮา
เหมือนได้มาสดๆเลยเดะนี่ครับพ่อ
เออใหม่ๆเลยได้ปลานี่
ก็สิแม่นล่ะลูกเนื้อมันยังสวยงามเลยเดะ
อืม
เพิ่นได้มาใหม่ๆก็เลยมาเอ็ดโคนึงนี่แหละครับพี่น้องบังซะก่อนจังหน่อย
สินึ่งสู่กินเด้อพี่น้องบัดนี้
นึ่งสมุนไพรบ่ครับพ่อ
แม่น
แม่นลูก
อืม
เสมอเดียวบ่ลูก
เสมอครับพ่อครับ
ประมาณเส้นครึ่งความห่าง
ว่าแม่นเอาไม้บรรทัดมาวัดเลยครับพี่น้องครับผม เป๊ะเลยครับนี่
ตัวทางในมันก็เจาะอยู่เด้อเฒ่า
ฮะสูสีเนาะพี่น้อง ฮะ
ข้างในมันน่ะเจาะให้มันอันนั้น
ข้างใน
ข้างในเจาะ
หอยเอาแล้วละมาใหญ่ไป
มันนะครับพ่อ
มันแม่นนั่นน่ะมันอ้อยะนั่นน่ะ
เจาะไร ฮะ
ตรงนี้น่ะให้มันปื้ออ้อ
โอ้ มีได้มันเป็นทรงนี้เอาละเมื่อเช้าเนี่ยจนมองเป็นนี่เป็นปองนึกว่าติดอยู่นี่บ่คันปาดตรงนี้ออกมันละมีสวยเนาะพี่น้อง
อืม
เอาแนวนี้แหละครับงามแล้วพุ่นนะ
คือจังโจก
สมชื่อว่าป่าโจก <laughs> คือโจกคือจอก โอ้ยเก็ดมันบ่ใหญ่นี่ว่ามันออกหมดมันมันอยู่ในนี้ตัวนี้
มักคนเด้อพี่น้อง นั่งพื้นบ่ได้นั่งสูงๆนี่ล่ะ ปานแม่ค้า
ผมมักใส่ผงชูรสครับผม
ใส่ผงชูรสเด้อพี่น้องใส่รสดีพร้อมเด้ลงมัน
อ๋อ
ให้มันกินนัวๆจักหน่อย
ซีอิ๊วเหรอครับแม่ครับ
ใส่บ่ให้ใส่แล้วว่ะ
<laughs>
มันบ่แม่นปลาซีอิ๊วแล้วว่ะ
อืม
ใส่หลายบ่ได้เด้อรสดีมันเค็ม
ปลาซีอิ๊วต้องเป็นปลาบูใส่วะ
มาบูพี่ไอนะครับ
กระถินน้อยว่าปลาบูมันยังแม่นเสื้อซีอิ๊วพอเพิ่นวะ
บ่เท่า
เพื่อวัดใจนะครับนี่
เอายายมัน
ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้เพิ่นว่าพ่อน้อยแล้วว่า
คันเฮามีบีบก้นนั่นได้หมดคันเฮาบีบก้มล่นไอ้ลมมันไปดัน มันละเปิดมีได้บาดนี่
บักเค็ม
ปาดมันใหญ่ป่านนี้บ่ยาย
อืม
เต็มก้นกระสามนึง
มักไว้จักสัปดาห์หนึ่งบ่ครับแม่ครับ
หัวมีเอาปานนั้นละเหรอ
ประมาณจักสองมื้อ
หัว
สองมื้อ
เอาปานนั้นอยู่บ่ยาย มื้ออื่นนี่บายมันแล้ว
เอาสูงสุดสองมื้อแม่เฒ่า
โอ้
เที่ยบางครั้งเราก็บ่ได้ เราก็บ่ได้เฮ็ดกินพร้อมบาดเดะ
เออเอาก็แม่นเนาะ
เคยมีเมนูอื่นมาแทรกเนาะครับเนาะ
แม่นเที่ยเจ้าได้ก้อยนั่นเดะ
มัก
<laughs>
<laughs> สามมื้อก็ก้อยแซ่บคือเก่า
สิบอกถูกบ่ อืม
อันนี้ใส่ฝีมือล้วนๆครับผม
คันหมักบ่ได้มันบ่ได้เดะ
เต็ม เต็มวงซึ่งพอดีแล้วรุ่นนี้
แม่น
อืมผงชูรสตืมครับผม
ทางนี้บ่ทันได้ได้
เมื่อมีการเสริมแต่ง
<laughs>
เอ้ามันทันได้มันได้แต่ทางนั้นน่ะ
เอาจับเสื้อสัญญา
อืม
นี่เฮอเข็มเด้อแล้วก็ห้ามจาง
เอาละเฮ็ดซะเลยคั่น
ต้องพอดี
ต้องลงโตพอดีเนาะพี่น้อง
ไปเอากระบะนั่นน่ะมาใส่แม่เฒ่า อันตรงโลงเราน่ะ
โอ้อันที่เฮาพร้อมละอัน
แม่นพร้อมนึ่งน่ะแม่น
นึ่งน่ะบ่ได้ตัว
พี่น้อง อืม
กระสาบประจำตำแหน่งหนึ่งฝาเนาะนี่
แม่น
แม่นตัวนี้อยู่บ่ยาย
แม่น
โอ้โหมันไปชิเลยบ่ยายโอ้ยังข้างนึง
เรายามเรานึ่งเราจั่งแบะ
ก็ได้สนะ
มันจั่งเก็บง่ายแหม
เครื่องปรุงมันก็ยังซึมเฮาดีเนาะอบอยู่ทหันมีไปมีมาสิเลยเลยบ่
เออ ฉลาดบ่
อย่างครับ ตลาดปานคนเนาะ
แม่นว่าสิว่าปานหมา อย่าเว้านะ
เอาเอาเสื้อใหญ่เดี๋ยวเราไป
อืมหั้นน่ะ
เฮาตู้เย็นแล้วครับพี่น้องบาทนี้เอาถุงมาสวมซะก่อนเนาะสวมเฮานี่ก็
นั่นแหละ ถุงอืม
สวมถุงกัน กันกินกันอายออกสองถุงเลยครับตัวนึงกลับไปทางนู้นตัวนี้กลับมาทางนี้ครับกลับหน้ากลับหลังอ่ะได้การบัด
เดี๋ยวลองเบิ่งตัวนี้ก่อนเด้อ
เก็บเอาถังนี่แหละครับพี่น้อง
เฮาแปะข้างกันก็ได้ดอกเฒ่าบัดนั้น
แช่เย็นไว้ ฮะ
ถ้าเอาปลาข่อลงหลุมเอาตัวนั้นขึ้นเทิง ลืมว่าบ่เปิดเนาะ
เอาไว้นี่ละ
ไม่ต้องแย่แล้วครับ
แม่น <laughs>
ลงถังเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนี่ย ปิดไว้ สวัสดีครับพี่น้อง กำลังติดกันกระแทกอัน ปลาล่าครับพี่น้อง ตอนนี้เจอ ของพลกะลุนี่
ไอ้เทปครับพ่อครับ
เออเต็บแดงครับเพื่อว่ามันเป็นปลากระดี่ครับมันจึงมีหลงครับ แต่ว่าตัวนั้นเป็นปลาสร้อยตัดโหครับอันนี้กระดี่ตัดโหครับก็เลยใช้เป็นซองสีครับ
ปาดออกหลายอยู่เด้ล่ะครับพ่อมื้อนี้
กันหลง เออร้อยกว่ากระปุกกิโล
เฮ้ย
สองอย่างครับพี่น้อง ก็จะมี เจียวแมงดาปลาล่าบองเนี่ยครับปลาแห้งนำครับพี่น้องกำลังเตรียมส่งมานี่แหละครับพี่น้อง พี่น้องเวลาที่จองไว้ก็ รอรับได้เลยครับ อ่ะเดี๋ยวติดทำแล้วกันเด้อ
สวัสดีจ้า
นี
มาเซ็ต่ แจ่วแมงดาจ้ะ ส่ง
<laughs>
พี่น้องมื้อนี้ล่ะจ้ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับที่อุดหนุนสินค้าพ่อน้อยซอยเดิมครับผม <laughs> ป๊าดแจ่วแมงดาออกบักหลายเลยครับล็อตนี้ครับ อืม <laughs>
สามมื้อสามคืนแล้วพี่น้อง
อ๋อ
ละหนึ่งแล้วได้มือนี่
โถ
เดี๋ยวเอานี่ไปห้องก้นซึ่งไว้ก่อน
เลิกได้ใส่แล้วบ่เฒ่า
ได้เลิกได้ใช้แล้วยายปางวะ
ผมกับหนังเนี่ยเนาะเป็นโจกตองหลองลงไปนะครับผม
เนี่ยเนื้อมันงามงามเลยพี่น้อง ปลาโจกเดี๋ยวเอานี่ไปซื้อก้นซึ่งไว้ก่อน
คือพอดีเนาะครับเนาะโอ้ยพอดีกับนี่เลยครับนี่
พอดีกับกระสามเลย
ปานเลขสิบเอ็ดครับพี่น้อง
จะอ่อนบ่ยายจะอ่อนเนื้อมันบ่
อืม
มื้อนี้เราคือใส่เสื้อสีน้ำเงินคือกันหมดครับ <laughs>
กินข้าวอิ่มแล้วก็ไปหาเคลียร์พื้นที่
เกี่ยเข่าอะดิครับ
บ่เอาอันแม่สิไปเอากล่องเอาอิหยังในพุ่นแหมลูก
เส้นนี้เลยบ่ยาย
อือแปะๆไปเรื่อยเรื่อย
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวมันก็หอมเอง กระเทียมใส่เข้าไป
เบอร์มะกรูดพี่น้องสมุนไพร เสียปางละตำมะฮุ่งกับครับมื้อนี้ เสือมัดนี่ละเบอร์มะกรูดก็ได้ กระเทียมครับพี่น้องหั่นลงไปเลย เรียบร้อยครับพี่น้องเราไปเสื้อซึ่งแล้วบัง
โอ้ซึ่งกำลังหวนๆเลยครับ
หม้อกำลังฟดพอดีครับพี่น้องนี่ ตรงนี้ละบาน หาปลามาปิดก่อน
อ๋อ นึ่งปลาแบบนี้ใช้เวลาโดนบ่ครับพ่อ
มีเหิงได้ลูกประมาณสามสิบนาที
อืม
ปลาขาวยิ่งสุกไว
ใช้เวลาโดน
เทียบกับลูก ประมาณสามสิบนาทีครับพี่น้องสุก หนึ่งปลาเหมือนนี่แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง หนึ่งปลาโจกครับของเบ้าแอลูกน้ำโขงครับขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแอที่เพิ่นได้ปลาโจกมาให้อยู่ให้กิน โอ้เมื่อนั้นปีงสุดยอดคือเดียวครับพี่น้องเมื่อนี้ละหนึ่งครับ อ่ะตามสุกคน ตำมะฮุ่งเผ็ดๆแซ่บๆพ่อเอากระปวนดองไว้กับประเดะอยู่หัน เก็บผักครับพี่น้องผักบุ้งนี่นะไว้กับตำมะฮุ่งยายปางละตำมะฮุ่งสู้กินน้ำกับหนึ่งปลาโจกครับ ลูกสาวผมว่าแม่ละตำมันโทสู้กินอยู่บ่มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นตำมะฮุ่งตัวซั่นเนาะ นี่เด้ยอดมันก็ได้ผักบุ้งหน้าแล้งครับมันยอดมีใหญ่ดอกพี่น้อง แต่ว่าแซ่บเถอะเด้หน้านี่นะ ได้เด็ดหลายไปต้มกินกับแจ่วบอง แจ่วแมงดาโอ้ยสุดยอดพี่น้องเลยเนี่ย ฮะพอได้กลับแล้วนี่ได้สองยอด สำนี้ก็พอแล้วครับพี่น้องเอาพอได้กลับ นี่มันเป็นผงดีมองมองใต้
เดี๋ยวปีหน้าสิต้มก๋วยเตี๋ยวสู่กินดอก
ใต้ปุ่ม เออ
ระหว่างนี้ก็นั่งเล่นนอนเล่นท่าครับพี่น้องครับ
อุ้ย
ทางนี้มุมสบายพี่น้อง
สวัสดีค่ะ นอนเฝ้ากล้วย
อาหารการกินกัน
หิวก็ลุกขึ้นมากิน
มีไว้เพียบ
กินแล้วก็นอน
มุมสบายพี่น้องเอ้ยเยอะโกยก็ห้อยอย่างนี้ละ
แต่ว่ามันอยู่นำหมู่นั้นร้อนนะแต่ใส่นั่งหม้องนี้เย็นเดะพ่อ
เบอร์มันมุงเฮามุงหญ้าแล้วก็มีต้นไม้คุมทางเทิงอีกก็เลยได้ความเย็นแต่ว่าหญ้าก็อย่าผุแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่า เราได้ซื้อเสื้อใหม่บ่หรือว่า
เอาหญ้าคือเก่าพ่อ คันพ่อเอา
หญ้าปฏิเอ็ดดุนี่แหละลูกขั้นสันไทยผัดไม่ได้
คันพ่อแนวอื่นร้อนเดะ
ฮ้อนก็มันก็เฮาไม่ได้เอ็ดดุ
ก็ช่างเราจะเอาเย็น
แท็กซี่ครับพ่อครับ เราก็เอาสันไทยกับหญ้าผสมกันครับ
เอาสันไทยมุ่งไว้ถึงบ่เอาหญ้าไว้ตือ
อุ๊ย
โอ้มันน่ะ
แฮ่งสิห่ม
มุ่งสันไทยมันมีมุ่งหญ้าบ่
เอาซั้นก็ซั้นโลดพ่อจะให้ฉีดน้ำใส่เอาดอก
ตอนนั้นแหล้วเนาะอันนั้นก็เย็นอยู่ได้เฮาสีดน้ำซื้อในการ
อ่าพี่น้องครับผม
พี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งกันเด้อบัดทีนี้
สี
เปิดเบิ่งแล้วพี่น้องสุกแล้วให้ยายฟางตำมะฮุ่งก่อนบาดนี้
อืมพ่อน้อยไม่ซื้อ
ว่ายท่านสุกบ่ซั่นเนาะ ก็ได้ยี่สิบกว่านาทีนึง
ถึกหยดน้ำแล้วเฒ่า <laughs>
อืมเดี๋ยวหอดบักกอกใส่ครับ
ฮอดยามบักกอกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่สอง
ทองถือบักนาวมันเป็นสนิมบ่ครับแม่ครับ
ฮะ
ทองถือบักนาวมันเป็นสสนิมบ่ครับแม่ครับ
คันของปลอมมันก็สิแม่นแหล้วนะ
<laughs> ต้องต้องเป็นต้องเห็นแหวนอยู่มือแม่นะย้านถือบักนาว
บ่ต้องสงสัยเด้อพี่น้อง อาจสิตามตลาดนัดรึอิหยังประมาณนั้น
เส้นละห้าบาทบักใหญ่พี่น้อง
อืม
ผู้ใดอยากอยากได้ทอง
ตลาดวันอาทิตย์ หน้าบุญ
เด็กตอน ปลากระบอก
ปลากระเดิดเป็นเผลอ
แล้วเลือกครับกินแล้วเมื่อวานเมื่อนี้เรากินปลากระบอก
บ่ ก็ได้ก็ได้
อ๋อเมื่อกี้ปลุกปลุกกันนั่นครับ
แม่น เพิ่นใส่ อั่น ปลากระเดิดนั่น เพิ่นอยากได้ปลาสร้อยแหมลูก
อ๋อ
โอ้มื่อนี้เราเอาปลาสร้อยปลากระบอกโอแข็ง
นี่เด้
เอ้ยปลากระบอก
พี่น้องเอ๋ย
อืมอืม
เยาะเยาะเยาะซะก่อน
ปรุงเครื่องให้แล้วก่อนครับบักหุ่งต้นไหนนี่ครับแม่ครับ
บักหุ่งดองเด้อพี่น้อง
บักหุ่งดอง <laughs> มาจากอีสานบ้านหน่อยตัวนี้ครับ
แม่น ใส่ตู้เย็นไว้หลายมื้อแล้ว
<laughs> ช่วงนี้กินแต่ของดองเนาะครับ
ช่วงนี้อาศัยดองช่วงนี้
<laughs> ปูกับปูดองครับผม <laughs> เออเฮ้ย
มาสิได้ สิได้ปรุง
เราก็ได้ปรุงแล้วแหละ
บ่ เทียนบ่พออิหยัง
โอ้
เอาหยิบเลย
อืม
ไปเลย
แซ่บจ้ะ
มันต้องจวดๆเด้พ่อน้อย
เรียบร้อยแล้วครับผม
ถึงใจบ่พี่น้อง
ตำบักหุ่งดองครับพี่น้อง
ตำบักหุ่งดองใส่ปูดอง
สุกแล้วล่ะพี่น้องไอ้บ้านี้เปิดเบิ่งแล้วว่าหัน
โอ้ย
หนึ่งปลาสมุนไพร
พ่อน้อยว่า
มาเด้อพี่น้องเอ้ยทุกคนทุกท่านอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีมากินนึ่งปลาสมุนไพรแต่มิได้เซอร์แต่พริกล่ะครับมิได้เซอร์แต่มาคิดเพราะว่าตำมะฮุ่งกับครับมันเดี๋ยวยกลงระบาด
โอ้โหอันนี้สดบ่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 
เสียแท็กบ่มีแม่นมาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ
พี่แมวจานรองให้เพิ่นแหน่สองอัน
มากินนึ่งปลาครับกับตำมะฮุ่งแซ่บๆตอน
ฮะ
จาน
เที่ยงนี่
ของเพิ่นสองอัน
มาขอลองนางท้องนี่ละก่อน
ถ้วยแม่กินข้าวปุ้นเด้
ปลาก็เป็นแต่เสียแต่ครับพ่อครับหนังท้องเลย อื
บ่แซ่บดอกพ่อหม้องหั้นอย่า
ม
กับกระเทียมนำไม่แม่นบ่ลูกพ่อก็ว่ามันมองนี่ละสุดยอด
ไปกิน อื้อ ใส่เคยกินแล้วบ่แซ่บบ่แซ่บ
แม่นบ่ครับไส้
เดี๋ยวใส่เสียสลาย
<laughs>
ถือกลางนะบ่ละคำคำมันก็ได้โอ้ติดอยู่แต่ละ
ของแท้
หอม
เย็นแล้วล่ะเว้ย
อืม
อืม คือแซ่บใช่ปะ
ข้าวเหนียวข้าวไหม้อันนี้อันนี้ก็ข้าวดองครับพี่น้อง
แมน
กินของดองสนั่นหวั่นไหว
<laughs>
อืมแซ่บพี่น้องมันเด้อครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ขันตำแซ่บก็ย่องอยู่ใหญ่ขันตำมีแซ่บโอ้ยมีเป็นตะกี้หล่นน่ะ
เข้านะ
เดี๋ยวกราบนอกก่อน
ปูดองหน้าแม่ยายพ่อบ่ครับพ่อ
นั่นถึงหน้าทางไปหน้าทามเขานำเพราะเซอร์เบส
อ๋อ
เซอร์เบสละซุ่มนี้มันเหลือก็เลยเอามาดอง
อืม โอ้ย
คือดังกวกเลย
เรากินปูดอง
บ่ฮู้ก็บ่ฮู้ดอก
ผักบุ้งพี่น้อง
ใส่เอาวางเถียงหน้านะ อันนี้คาบแรง
อืม แซ่บ เอามองเนื้อแท้ๆมันก็ได้บัดนี้
ครูเหย้าก็ยังกินมื้อนี้
โอ้กลางมันตัวลูก
กลางเด้อพ่อ
ข้าวมันก็อันใหญ่อยู่
ใช่เห็นอยู่
แคลเซียมครับ อืมใส่กระเทียมน้ำฟองครับผม
ใหญ่กันนะ
โอ้มีมีติดปลายหางนิดนึงครับเนี่ย
อืม
คลายเครียดบ่
ไปโรงพยาบาลเลยนะ
อืม
อืม
อันน่าจอมเพิ่นบ่
แซ่บคักพี่น้องสุดยอดเลย
มื้อนี้เมนูใหม่พี่น้อง
อืม
กินสมแก้มตำบักหุ่ง
ส้มโง่
ส้มโอครับตำบักหุ่งครับลองเบิ่งครับ
สีโนรักฟาร์ม
ครับว่าคัก
เอามากับตำหง ลองเบิ่งจักเอามาซิมเด้อครับพี่น้องนี่มื้อแรงมันยังละเป็นเพราะว่าเจ้าของร้านเพิ่นบอกว่ามื้อแรงพอดี
ไม่ขานอยู่ด้วยครับ ไม่ขานครับ
ยายเอาตรงไหนอ่ะ
แม่เทวดาเด่น
โอ
ผู้ใดประเสริฐส่ำแม่บ่มีดอกเด้อลูก
้ <laughs>
แกงมาก็ต้มไข่ให้ลูก
กระถินหน่อย
เออแกะเลย
สิตัก
บ่ได้เฮ็ดเวียกปีเดียวนี่เป็นเป็นโทษคักเลยเด้อ
สิตักแนวกินให้แมวปางครับ
เป็นโทษตั่ว
เอาค่ะโอ๊ยก้าง
ผมอืม
โอ้ยคือเอาก้างให้แม่เถอะลูก
ยาย เอาออกเอาออก
กลางใหญ่ดอกใหญ่เอ้ย
<laughs> ฟ้าวเอาสมบัติ
เจ้าภารกิจกันหน่อยๆหนึ่งเด้อลูก จำน้ำตำบักหุ่งกันเด้อพี่น้อง คงสิบ่รวยดอกมั้ง <laughs>
มาร้านเพอะ
อ
เก้าอี้มั้ยื
ม ผู้ใดมักวะ
เว้
แซ่บ
ย
คักแท้วะ
<laughs> ยังไรย้องเลยเราใหญ่แซ่บรอบนี้ได้กัน หยุด ตอนนี้
เพิ่นเกี่ยวกลางคืน เพิ่นว่าเพิ่นงดงบจำนั่นเพิ่นกลับบ้านนาโกแล้ว
กลางคืนเนี่ยไปเกี่ยวได้มันมันมีจบสึกเกี่ยวกับเงินมันน้ำเหมาะ
อืม แม่น
มันพันไปกับอันเฟิงเจ้าของรถเพิ่นกับบอกความเด้
เอา
นอกจากว่าเมื่อ
เขาจะ
สวัสดีจ้า
เลิน
พอใจนะ
เอฟ ซีไหม
เมื่อเลินน้ำเหมาะมีแห้งเพิ่นยังเกี่ยวคือ
วัดดีด้วยครับ ไม่ได้วัดดีครับ
ชิมก่อนจังหวัด
มาพี่น้องบ้านนี้เอาละเด้
จักปลาไปเลยเขาเอามาให้กิน
สวัสดีครับ
ปลาโจกตัวกิน
ปลาแก้วครับ
ปลาจากเชียงคานพุ่นเนี่ย
โอ้
เอ๊ะห้องปลาแก้ว
หน้าตานี่คือ
บ้านเฮาห้องโจกจอก
คือ คือปลาตะเพียนแต่ว่า หามีแม้นสั้นเก็ดไง
นี่แม่นปลานะมาปลากระโฮ
ตัวใหญ่ค่ะเบิ่ง
หืม เก็ดมันนี่ห่วย กับซ้อนนี่สูสีเดียวเลย
เฮ็ดมันกรอบเลยแล้วเอง
หัวตื่มแบ่งพักไปทาง
พะเลิกกับพะเลิกละมื้อนี้
รถหวาน แซ่บๆเด็ดผักบุ้ง
กินคือเก่า
แต่ผู้เก่า
ต้องห่วงนะ
มาคือเก่า
ไม่พูดได้เอาจานมาครับ
เต็มแล้วทางนี้ฟังบ่ได้
บ่
อืมใส่แซว
เอายา
โตแม่ซักซื้อมาตาแดด
แม่ ประดับบารมี
พอได้มีน้ำบ้านเขาพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอยายสำลีมาเห็ดนี่ให้
ความจริงคือต้องกินโตไม้ไผ่
เอา เอาตัวนั้นย้ายมานี้
บ่บ่เอาไว้หั่นละดีแล้วยามมื้อแลงก็กินหั่นยามมื้อเช้าก็กินหั่น
โตดยากเธอได้อายเอ้ย
บ่
เก้าอี้นะ
ยามกลางเว็นก็กินนี่
อืมอ่าๆๆ
นักปั่นหยังบัดนี้
มื้อแลงสิไปกินแจ่วฮ้อนอยู่หั้นอยู่
ใจเย็นเด้อพี่น้องเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่ ไปหาย้อนยุคพู้นน่ะเจ้าน่ะ
พี่น้องปลาแดะ
มันมีอีหลีติ
ปลาแดะปลาซอย
อี
วงใด
ไปบ่ยะปัง
นี่นี่ นี่จะไป
อย่าเว้าอย่าเว้า
อีเพื่อนบอกอยู่มื้อแลง
คันบ่ไปไกลบ้านนี่เสียโอกาสเดะ
โอ้เนื้อมันไหม
เฒ่ามาย้อนยุคเด้อแล้วว่ะ
สีออกมาแล้วเป็นอันนี้แหละพี่น้องเนื้อมัน
อืม
สามสี่พี่น้องมื้อเช้านั่งโต๊ะ
ทุกกับ ทุกกระปุกเลยได้ครับเนื้อจะเป็นแบบนี้แหละ
ซอกแข
บ่
ซอยแล้วก็กุนกุนแล้วก็อิหยังอยู่บัดนั้น
แซ่บแต่ว่า
กรอบอืม
ก็
สี่หกคนมาเอ็นหน้าตาคล้ายกันหมดเลย
อืม ตระกูลเดียวกันครับ
ตระกูลเดียวกัน
จำปี
อืม อืม
ไอ้ลุงบ่ได้ไปปะ
จักคอยมีจังเรา
โอ้เราอยู่ถง
เขาไม่สวยเราเนาะ
อืมคือลงนะ อืมอืม
คือเรื่องนี้น้ำกับปุ่นน้ำกับปุ่นแจ๊ก
อ้าวกระเทียมจ้ะ
อืมแซ่บอยู่
ปูดองก็มีเด้อ
ปลามันอันนี้กินได้มั้ย
นี่เลย
แซ่บเด้ออ้าย
กินสู้คาบก็ได้ <laughs> อืม
มันบ่เป็นหย่อยๆเนาะเอ็นเนาะอืมบ่คือปลาบัด
อืมเนื้อมันมันดี
มันหอมแซ่บ
นะเป็นตอน
ปูดองยามนี้กับมันมันมันหอมจะได้ปูดองเห็นบ่มันติดเนี่ย
ตามันสิใหญ่มันจั่งมัน
กูจะเอาเลยครับ
พี่น้อง
จ้า
ขั้นนี้เนี่ยโอ้มีต้องห่วงความแซ่บ เอา
เกี่ยวข้าวแล้วเราก็ไปก่นปู
อืม
แข่งกันกับ
ดีทุกอย่าง ยกเว้นกินข้าวกล้องกับนึ่งปลา
ข้าวกล้องมันก็ดีปานนั้นล่ะครับ
ไอ้แม่เห็นรถคันหนึ่งอะนะน้องเข้ากล้องเข้ามาสิใส่รถตู้บ่เจออยู่อืมตามันกินแน่สิได้สลาด
แน่
ว่า
คันหลานข่อยอยู่นี่
ไม่อายมองมันๆนะ
บ่เหลือเด้อตา
ร้านจอมบ่ครับ
แม่น
คือมื้อมัน
มาเด้อบักหลา
คือบอกหาเราเราสิมาหาเรา
จอมเนต
เขาเฮ็ดงานแล้วนะเขาเฮ็ดงานแล้วนะ
บ่เบิ่งเรา
เดี๋ยวสิส่งมอไซค์ไปให้ดอกว่าติครับ
ไหน
ใจเย็นๆปีหน้าสิส่งไปให้ดอก
นี่ได้นี่ปูสี่เฮิร์นสุดยอด
อืมอืมอันตัวนี้ตัวแดงจริงๆอยู่เนาะ
คำใหญ่ๆกัน
อืมจิ้มนะอีก
อืม
เห็นไหมเอาก้างมันออกนะอีก
อิหยัง
ปึ๊บ
โอ้ย
อืมหักคอมันปรับหล่นนะ
อันนี้หมองนี้มันมันดีอู้
อืม
ตามันบ่แม่นพินิจ
ตามันอืม
บ่
อืมหาเหมาเด้อ
ผู้ชายมันนี่มันเป็นตาแซ่บเนาะ
ฮะ
มัน
หนักกินมาที่นี่เด้อ
หนังกลาง
ปลามันจังมันเนาะ
มื้อนี้
ก้างก็บ่ก้างใหญ่ดอก
แตกต่างหมู่แต่ทรายกับใบอินเด้
อือฮึ
อะไรทำไม
นะ
สี
สีคล้ายกัน
สีเสื้อสีเสื้อ
มีได้นัดเดี๋ยวไว้ได้พี่น้องแต่มันโดยบังเอิญ
บ่แม่นสีโนหลักเด้อพี่น้องสีโนหลักอยู่ในตู้อยู่
แม่นอยู่สมโง่นะ
โอ้อืม
แต่ว่าเมื่อแรงละพอดีมีท่านส้มตอน
อืม
เราโทรมามันก็
ก้างมันก็ก้างใหญ่เนาะอีเนาะ
เที่ยงเด้อใช่ก็รับ <laughs> แล้วว่าใช่นึกว่าพ่อลืมอิหยังอีก โอ้โทรผิดแล้ว <laughs> เลยว่าพ่อลืมหยังจ้า
แต่ก็ส้มแน่แล้วละเมื่อแรงนะพอดีคือเพิ่นว่าดี
ปีหน้าเจอกัน
ทงปอกแล้วว่า
อืม
ห่วยเฮามันไปรอบทีหลังขี่แซวๆออกมาแหมไสถือธงเนี่ยโอนโตนเอนเตนมามอเตอร์ไซค์
คนหลายบ่ครับเนี่ย
อืม
หลายลูก
นานี้หน้างาน
ยามนั้นนาพร้อมแล้ว
เป็นแนวกินที่หาง่ายที่สุด
เอาไปใส่เฮ็ดกินเที่ยง
เนี่ยแท็กนี่คือสิมือมือเป็นมือนะครับผมคิดว่า
โอ้ยบามือน้องแอม ขึ้นมากินพักนะทางนั้น
อืมกินเยอะ
อืม
โอ้แซ่บครับพี่น้อง
มักปลาเนาะ <laughs>
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ
เนื้อมันสิบ่เป็นขุยๆเนาะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับมันกินข้าวกับนึ่งปลาโจกครับตำมะฮุ่งเสื้อกับปูดองเนี่ยโอ้สุดยอดมาเกาะหอมๆซะละขอบคุณครับผม
ก้างมันก็ใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
มามาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องทุกคนครับ